สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องดีไม่ดีเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่งดาบ สี่ถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ Hermit เก้าเหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานค่อนข้างดีมากๆ Lover นะคะ Page of Swords หนึ่งไม้เท้า Chariot แล้วก็เป็น Tower มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Blessing เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือการที่คุณได้รับความสำเร็จหรือชัยชนะนะที่มันมาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ซึ่งชัยชนะหรือความสำเร็จนั้น มันเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายก็ได้นะคะ ดีแบบเหลือเชื่อนะเกินกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้การที่คุณจะสำเร็จอะไรหรืออยากได้อะไรขอให้ลงมือทำนะคะ เราอาจจะเหนื่อยมากหน่อยนะ ต้องพยายาม ต้องทำมากกว่าคนอื่น แต่ความไม่ย่อท้อนะ ความพยายามของคุณนี่แหละ ที่จะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในแบบที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะ หรือได้รับแรงสนับสนุน ได้รับแรงผลักดันจากคนรอบข้างทำอะไรก็ดูดีดูประสบความสำเร็จนะ ความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจไม่เคยทรยศใครนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จในทุกทิศทุกทาง หรือถ้าแข่งขันนะ เรื่องอะไรก็ตาม อาจจะแข่งขันการสอบนะคะ สอบเลื่อนขั้นนะ สอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียนนะ มีดวงที่จะได้รับความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะที่คุณจะได้รับด้วยนะคะ แต่มันก็ต้องอย่างเช่นถ้าเรา จะเข้าสนามสอบเราก็ต้องอาทบทวนบทเรียน ขยันมีความตั้งใจนะคะก็จะทำให้คุณสามารถสอบได้นะได้รับการพิจารณาเข้าทำงานหรือได้เรียนต่ออย่างที่คุณหวังเอาไว้ก็ได้นะคะปาดเหงื่อหน่อยนะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะคุ้มในชีวิตที่แบบว่านะทวีคูณกันเลยทีเดียวแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะบางคนอาจจะรู้สึกเบื่องานหมด passion กับสิ่งที่ทำมันเหมือนหมดไฟไปซะดื้อๆอาจจะด้วยอย่างแรกเลยเราอาจจะรู้สึก เหมือนทำอะไรแบบซ้ำๆย้ำๆมันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเราลองไปหาอะไรทำใหม่ๆดูบ้างนะคะอาจจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำทำในสิ่งที่มันดูท้าทายมากขึ้นอาจจะทำให้คุณมีความขยันหรือมีความฮึกเหิมมีความกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจกับคนที่คุณรักกับคนในครอบครัวก็ได้นะเหมือนให้พวกเขาได้พูดให้กำลังใจเราบ้างเราก็จะเหมือนมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นจะได้ นำมาเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานก็ได้นะคะคือต้องหาพลังบวกให้กับตัวเองถ้าเราหมดไฟหมดพลังไปนานเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะแล้วก็คิดถึงเป้าหมายคิดถึงความสำเร็จของเราไว้ก็จะทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนนะในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะความเบื่อหน่ายมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนแหละไม่มีใครจะจะเจอสิ่งที่ถูกใจไปซะทุกอย่างนะคะมันก็ต้องทำในสิ่งที่ชอบไม่ชอบอยู่บ้างแต่อย่างน้อยๆนะงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะสามารถทำให้คุณมีเงินไปใช้จ่ายไปใช้หนี้ได้นะคะคิดอย่างนี้จะดีกว่านะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีกุมนะคะแต่เป็นดวงที่นะถ้ามีเรื่องของการบุกการลุยการต่อสู้ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะกำลังวิ่งเต้นในเรื่องของการทำงานก็ได้เรื่องของการติดต่องานประสานงานต่างๆหรืออาจจะต้องอาจได้รับมอบหมายงานให้ไปดีลงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็จะได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนถ้าเราแบบแอคทีฟตัวเองอ่ะมันจะทำให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดก็ได้นะคะรวมถึง เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมอาจจะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะซึ่งก็จะเหมาะมากนะคะที่มันจะมาหักล้างกับไพ่สี่ถ้วยนะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการที่เราอาจจะถูกส่งตัวไปอบรมไปฝึกทักษะในด้านอื่นๆเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจให้ดีมากขึ้นก็ได้นะคะบางทีสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ใหม่ๆนั้นน่ะมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้อาจจะเป็นไอเดียที่ดีในการสร้างอาชีพไอเดียในการมาปรับปรุงแก้ไข กับงานที่ทำอยู่ให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ดีก็ได้นะที่คอยสอนคอยแนะนำเราอาจจะได้ข้อคิดดีๆหรือทักษะอะไรดีๆมาปรับใช้กับการทำงานเราให้ดีขึ้นนะคะนะบางทีคำสอนคำแนะนำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้นนะใครดีกับเราเราก็ต้องรักษาคนเหล่านั้นไว้นะคะโดยการทำความดีตอบแทนกลับไปความรู้จักบุญคุณคนความกตัญญูมันจะยิ่งทำให้เราได้รับความรักความเมตตามากยิ่งขึ้นนะก็จะทำให้เหมือนเราได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นจะมีเงินเข้ามาไหลมาเทมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะเนี่ยไพ่เก้าเหรียญนะเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงมือทำหรือสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้มันกำลังออกดอกออกผลมากมายอย่างชนิดที่ว่าคุณรู้สึกประหลาดใจเลยก็ได้นะคะนะเงินบางทีมันก็เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องกอบโกยนะกอบโกยเงิน ทุ่มนะคะทำเต็มที่สุดความสามารถก็จะทำให้มีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ซึ่งเราก็ต้องนะทุ่มเทให้สุดตัวเป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่เราก็ต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินด้วยเพราะถ้าเราเผลอใช้จ่ายเงินแบบไม่ไม่ทันได้คิดเผลอใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอาจจะทำให้มีปัญหาการเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เหมือนกันนะคะก็ต้องวางแผนบริหารจัดการเงินให้ดีแล้วก็พวก ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นทั้งหลายเราก็ต้องตัดทิ้งไปหรืออย่าไปสร้างหนี้กับพวกสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะสินค้าฟุ่มเฟือยก็อย่างเช่นของที่มีมูลค่าแพงแล้วเราไปผ่อนนะมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเราอย่างเช่นอ่ะมือถือเรามีมือถือใช้อยู่แล้วแต่เราก็อยากไปอยากได้รุ่นใหม่ๆนะคะก็ไปผ่อนเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสร้างหนี้ที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราได้นะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเราติดขัดนะพอติดขัดครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะลากยาวไปตลอดเลยก็ได้นะคะก็ขอให้มีสติให้มากๆนะเงินไหลเข้ามาดีแล้วถ้าเราวางแผนจัดการดีบริหารดีนะคะก็จะทำให้การเงินของเราดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะหรือมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่แบบปุบปับนะอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องทำงานในหน้าที่ใหม่ๆทำงานที่ใหม่ก็ได้นะคะได้งานใหม่เข้ามาทำซึ่งเราก็ต้องปรับตัวให้ไวอาจจะต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยต้องไปขอคำปรึกษาหรือต้องใช้ประสบการณ์ที่คุณมีเอาออกมาใช้นะหรือความรู้เก่าๆเราอาจจะต้องปัดฝุ่นแล้วก็เอามาใช้ใหม่ก็ได้เหมือนมา adapt กับกับหน้าที่การทำงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะหรือเป็นเรื่องของการเดินทางอาจจะต้องเดินทางแบบปุบปับนะคะถูกส่งตัวไปเจรจาไปพบลูกค้านะคะหรือต้องเดินทางเพื่อไปเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้ก็จะมีการเดินทางที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยหรือไม่ลักษณะการทำงานมันอาจจะเปลี่ยนไปจากที่ทำงานอยู่กับอยู่กับออฟฟิศอยู่กับโต๊ะทำงานอาจจะต้องอไปเจรจาหรือไปประสานงานแผนกนั้นแผนกนี้เพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องใช้คำพูดนะคะหรือการสื่อสารค่อนข้างเยอะซึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยจะพูดอะไรจะทำอะไรอาจจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีระวังการสื่อสารที่มันไม่ชัดเจนนะที่มันจะเกิดความสับสนอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้นะมีปัญหาตามมาแบบไม่คาดคิดได้เหมือนกันนะคะก็ต้องระมัดระวังบางทีแบบคุยงานกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นประชุมงานกันพอประชุมเสร็จแล้วก็ลองรีเช็คนะลองทบทวนสิ่งที่พูดนะสิ่งที่ประชุมกันเนี่ยว่ามันมีความเข้าใจตรงกันไหมนะคะนะเพื่อเวลาแยกย้ายกันไปทำงานเนี่ยจะได้ทำงานแบบในทิศทางเดียวกันนะจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนแล้วก็ระมัดระวังอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของหลังคารั่วฝนตกนะคะนะมีการ รั่วซึมนะของหลังคาหรืออาจจะต้องมีการต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ได้รวมถึงอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มันเสียมันซ้ำมันชำรุดนะคะก็ต้องซ่อมต้องซื้อใหม่ก็เพื่อความปลอดภัยนะก็ต้องทำนะคะอย่าเห็นว่าเออมันไม่จำเป็นนะอย่ามองข้ามในเรื่องที่มันเล็กน้อยนะเพราะถ้าเราประมาทเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะหมายถึงอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟต่างๆระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบไฟเนี่ยถ้ามันชำรุดเสียหายเราก็ต้องทำการซ่อมหรือซื้อใหม่เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะคะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่มันจะส่งผลเสียกับเราได้ก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะมีความรักเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะมีคนเข้ามาชอบเราแอบปลื้มเราอยู่ก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะตัวคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยมีคนเข้ามา อยากคุยกับเราอยากรู้จักกับเราก็ขอให้ค่อยๆดูกันไปอย่าไปใจร้อนกับเรื่องของความรักเพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยหลายคนอยู่เหมือนกันเราอาจจะจำเป็นต้องเลือกนะคะเลือกคุยหรือถ้าเรายังโสดนะเราก็คุยหลายคนได้นะแล้วก็กำลังอาจจะอยู่ในช่วงของการคัดสรรการเลือกคนอยู่ก็ได้นะสวยหล่อเลือกได้เลยช่วงนี้นะอย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักให้เวลาช่วยพิสูจน์ใจคนได้ก็จะทำให้คุณได้รู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่นะคะเนี่ยมีไพ่ Page of Swords Page of Swords นะคะอย่าใจร้อนเรื่องของความรักหรือในเรื่องอะไรก็ตามนะคะการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะต้องวางแผนคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่มันเสี่ยงอ่ะอย่างเช่นการจะลงทุนกับสิ่งใหม่ๆเป็นการลงทุนที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงอันนี้ต้องคิดให้เยอะนิดนึงนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะไปถามผู้มีประสบการณ์นะคนที่มีความรู้ในสิ่งนั้นๆก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะก็จะเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมชีวิตคนเรามันก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเจอจุดเปลี่ยนชีวิตนะคะสิ่งแวดล้อมมันก็ผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเราก็ต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเองปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดอยู่เสมอนะคะนะก็จะทำให้เราได้รับโอกาสดีๆแล้วก็อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆเพราะถ้าเราไปยึดติดกับสิ่งเดิมไม่พัฒนาตัวเองชีวิตของเราก็คงจะอยู่เพียงแค่นี้นะก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อ่าแล้วก็การจะตัดสินใจในเรื่องใดนั้นก็ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือใช้ชีวิตไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะมีสติในทุกๆการกระทำก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ